Sleep don't visit, so I choke on sun. And the days blur into one in the backs of my eyes, on the things I've never done. Sheets are swaying from an old clothesline, like a row of captured ghosts over old dead grass. Was never much, but we've made the most. Welcome home. Ships are launching from my chest. Some have names, but most do not. If you find one, please let me know what piece I've lost. Peel the scars from off my back. I don't need them.
ประเทศชาติจะยืนหยัดมั่นคงและพัฒนาได้จำเป็นต้องมีคนดี และการจะเป็นคนดีได้นั้น ต้องเริ่มจากการเป็นเด็กที่ดี เด็กที่ดีได้ต้องได้รับการศึกษาที่ดี และที่นี่คือแหล่งรวมการศึกษาที่ดี โรงเรียน watchaisri ได้ส่งเสริมและสนับสนุนโดยผ่านการเรียนการสอนด้วยรูปแบบที่หลากหลาย ตามแนวปฏิรูปการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้สอดคล้องและบรรลุตามมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การบริการด้านสื่อการเรียนการสอน และเทคโนโลยีทางการศึกษาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น พัฒนาปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา พัฒนาระบบการบริหารการจัดการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม พัฒนาครูสู่วิชาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียน watchaisri เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2485 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองไอ้ตู้ ตำบลทับคล้อ อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร บนเนื้อที่ 2 ไร่ โรงเรียน watchaisri เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีครู 12 คน แบ่งเป็นครูประจำการ 10 คน ครูจ้างสอน 2 คน ลูกจ้างชั่วคราว 1 คน โรงเรียน watchaisri เปิดสอน 2 ระดับ แบ่งเป็นระดับอนุบาลจำนวน 49 คน ระดับประถมจำนวน 144 คน รวมนักเรียนทั้งสิ้น 193 คน โดยการนำของนายเศรษฐสิทธิ์ ทาสีเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียน watchaisri ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ได้กำหนดให้การประกันคุณภาพภายในเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีการตรวจสอบคุณภาพของสถานศึกษา ดังนั้น โรงเรียน watchaisri จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อให้บรรลุตามองค์ประกอบของการประเมินคุณภาพภายในดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนได้ศึกษา วิเคราะห์ มาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้ เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการอย่างครบถ้วน กำหนดผู้รับผิดชอบ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งมอบหมาย มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา และตัวบ่งชี้ พร้อมกับเป้าหมายความสำเร็จ เพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาที่ประกาศใช้ โดยเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการกำหนดจุดเน้น จุดเด่น ที่สะท้อนอัตลักษณ์ และมาตรการส่งเสริมของสถานศึกษา โดยได้รับการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งประกาศค่าเป้าหมาย แต่ละมาตรฐานการศึกษา และตัวบ่งชี้ว่าด้วยการประกันคุณภาพภายใน และประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาได้รับทราบด้วยวิธีการที่หลากหลาย องค์ประกอบที่ 2 การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่แสดงแผนงาน โครงการ กิจกรรม วิธีการ งบประมาณ และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน สอดรับกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้ โดยมีการกำหนดกรอบเวลาของการดำเนินงานอย่างน้อย 3 ปี เพื่อใช้เป็นกรอบทิศทางในการดำเนินงาน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายช่วยกันคิดวิเคราะห์ และพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ และมีการนำแผนสู่การปฏิบัติตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่ 3 การจัดระบบบริหารและสารสนเทศ โรงเรียนจัดโครงสร้างหรือระบบการบริหารของสถานศึกษา ครอบคลุม 4 ด้าน คือ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการจัดโครงสร้าง หรือระบบการบริหารของสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน ในรูปแบบของคำสั่ง ซึ่งเอื้อต่อการพัฒนาระบบงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มีการจัดทำระบบสารสนเทศให้เป็นหมวดหมู่ ครอบคลุม ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน มีความสะดวกต่อการเข้าถึงและการให้บริการ สามารถเชื่อมโยงเครือข่ายกับหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานอื่น ๆ มีการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาทั้งในด้านการวางแผนการดำเนินงาน กำกับติดตามและประเมินผล การบริหารจัดการ และการพัฒนาการเรียนการสอน โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วม องค์ประกอบที่ 4 การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา โดยมีการแสดงแผนงาน โครงการ กิจกรรม วิธีการ งบประมาณ และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน สอดรับกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้ โดยมีการกำหนดกรอบเวลาของการดำเนินงานอย่างชัดเจน เพื่อใช้เป็นกรอบทิศทางในการดำเนินงาน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมกันคิด วิเคราะห์ และพิจารณาอย่างละเอียด องค์ประกอบที่ 5 การติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินการติดตาม ตรวจสอบความก้าวหน้าของการปฏิบัติงาน ตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษา และจัดทำรายงานการติดตามตรวจสอบ และประเมินคุณภาพการศึกษา พร้อมทั้งเสนอแนะมาตรการการเร่งรัดการพัฒนาคุณภาพ เพื่อปรับปรุง แก้ไข หรือพัฒนาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และได้ดำเนินการทุกปี องค์ประกอบที่ 6 การจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษามีการประเมินผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษา มีการกำหนดคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในอย่างน้อย 3 คน ที่ประกอบไปด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกที่หน่วยงานต้นสังกัดขึ้นทะเบียนไว้อย่างน้อย 1 คน เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง และจัดทำรายงานการประเมินคุณภาพการศึกษา พร้อมทั้งเสนอแนะมาตรการเร่งรัดการพัฒนาคุณภาพ เพื่อปรับปรุง แก้ไข หรือพัฒนาให้เป็นไปตามมาตรฐานของการศึกษา องค์ประกอบที่ 7 การจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน มีการแต่งตั้งคณะทำงาน โดยกำหนดบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจน รวบรวมข้อมูล สารสนเทศ การดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ครอบคลุมทุกรายการ ทุกด้าน และทุกมาตรฐาน เขียนรายงานที่สะท้อนสภาพการดำเนินงาน ตามสาระสำคัญที่เชื่อมโยงกับการดำเนินงาน พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาในรอบปีการศึกษา ตามรูปแบบของหน่วยงานต้นสังกัด นำเสนอรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ต่อสาธารณชน องค์ประกอบที่ 8 การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียน watchaisri ได้มีการส่งเสริม สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทุกคนในสถานศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ จนเป็นวัฒนธรรมในการทำงานปกติของสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้ปกครองและชุมชนมีความไว้ใจในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียน watchaisri จากผลของการพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผลการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2558 มีค่าเฉลี่ยรวมทุกกลุ่มสาระร้อยละ 50.42 ซึ่งสูงกว่าระดับชาติ และสูงกว่าทุกกลุ่มสาระ